เอาละค่ะ มาเจาะลึกเรื่องนี้กันดีกว่า วันจันทร์ที่ 24 พฤศจิกายน 2568 ดูเผินๆ ก็เหมือนจะเป็นวันเริ่มต้นสัปดาห์ทำงานธรรมดาธรรมดาเลยนะคะ หลายคนอาจจะยังโหยหาวันหยุดอยู่ แต่จากข้อมูลที่เราได้มาเนี่ย วันนี้กลับซ่อนพลังงานพิเศษเอาไว้ มีทั้งคำเตือนที่ต้องขีดเส้นใต้ตัวโตๆ แล้วก็มีโอกาสดีๆ ที่ซ่อนอยู่ด้วย วันนี้เรามีข้อมูลหลักจากอดีนุ้ยพรหมยานพยากรณ์ แล้วก็มีข้อมูลเสริมจากแหล่งอื่นๆ มาประกอบกัน แต่ก่อนจะไปดูรายวันเกิดนะคะ ดิฉันสงสัยอย่างหนึ่ง ข้อมูลบอกว่าวันนี้เป็นวันมงคลพิเศษ ที่เรียกว่าวันวินายักจตุรถี เอ๊ะพลังของวันมงคลแบบนี้มันจะช่วยทุกคนได้เท่ากันหมดเลยเหรอคะ หรือว่ามันขึ้นอยู่กับพื้นดวงของแต่ละคนด้วย
เป็นคำถามที่ดีมากเลยครับ คือ สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับพลังของวันวินายักจตุรถี ซึ่งเป็นเรื่องมงคลในการบูชาพระพิฆเนศเพื่อขจัดอุปสรรคนะครับ มันเปรียบเสมือนลมส่งท้ายเรือเลย
ลมส่งท้ายเรือ
ใช่ครับ เรือทุกลำไม่ว่าจะเป็นเรือเล็กหรือเรือใหญ่ก็ได้ประโยชน์จากลมนี้เหมือนกันหมด แต่เรือลำไหนที่กางใบเรือได้ถูกจังหวะ รู้ทิศทางลมก็จะไปได้ไกลและเร็วกว่า
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ
ดังนั้นพลังงานนี้มีให้ทุกคนเท่าเทียมกันครับ แต่ผลลัพธ์จะขึ้นอยู่กับว่าใครจะรู้ตัว แล้วก็นำพลังงานนี้ไปใช้กับการตัดสินใจในชีวิตประจำวันได้ดีกว่ากัน เหมือนกับว่าวันนี้เราทุกคนมีบัตรผ่านประตูพิเศษหนึ่งใบ
ค่ะ
แต่จะเลือกใช้เปิดประตูบานไหนก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ของแต่ละคนแล้วล่ะครับ
อ๋อ เข้าใจเลยค่ะ เหมือนมีเครื่องมือพิเศษติดตัวมาหนึ่งวันเต็มๆ งั้นเรามาดูกันดีกว่าว่า คนเกิดวันไหนควรจะใช้เครื่องมือนี้จัดการกับเรื่องอะไรเป็นพิเศษ เราลองเริ่มจากกลุ่มที่ต้องรับมือกับคนอื่นก่อนดีไหมคะ อย่างคนเกิดวันจันทร์ที่มีคำเตือนชัดเจนมากว่า ห้ามค้ำประกันหรือกู้หนี้ให้คนอื่นเด็ดขาดทำไมคำเตือนเรื่องนี้ถึงได้เจาะจงแล้วก็ดูรุนแรงขนาดนี้ล่ะคะ
ประเด็นนี้สำคัญมากครับ เพราะมันคือจุดตัดระหว่างความรู้สึกกับเหตุผลเลย
อืม
โดยธรรมชาติของคนวันจันทร์มักจะมีพื้นฐานของความใจอ่อน มีความเห็นอกเห็นใจสูง ซึ่งเป็นข้อดีนะครับ แต่ในทางโหราศาสตร์ สัปดาห์นี้ดวงของคนวันจันทร์ต้องการความเด็ดขาด
ความเด็ดขาด
ใช่ครับ โดยเฉพาะการตัดสินใจทางธุรกิจ มีโปรเจกต์ใหม่ๆ รออยู่ การค้ำประกันหรือให้ยืมเงินเนี่ย มันคือการตัดสินใจที่ใช้ความรู้สึกสงสาร หรือความเกรงใจนำหน้าเหตุผลทางการเงินอย่างสิ้นเชิง
อ๋อ อ คือมันขัดกัน
มันเป็นการกระทำที่ขัดกับพลังงานหลักที่ดวงดาวส่งเสริมอย่างรุนแรงเลยครับ ผลก็คือ แทนที่จะได้โฟกัสกับโปรเจกต์ใหม่ๆ ที่จะสร้างความสำเร็จ กลับต้องมานั่งรับผิดชอบปัญหาที่ตัวเองไม่ได้ก่อ เหมือนพายเรือทวนน้ำยังไงอย่างนั้นเลย
นึกภาพออกเลยค่ะ คือถ้าฝืนทำไปก็จะเหนื่อยเปล่า แถมยังสร้างปัญหาใหม่ขึ้นมาอีก ข้อมูลจากผู้จัดการออนไลน์ก็เสริมด้วยว่า เรื่องงานอย่าเพิ่งยอมแพ้กับสิ่งที่ทุ่มเทไป เพราะคนรอบข้างพร้อมสนับสนุน แต่ถ้าเราหมดใจไปเสียก่อนก็จบ ซึ่งก็ดูจะเชื่อมโยงกันนะคะ ถ้าเอาพลังใจไปกังวลเรื่องหนี้สินของคนอื่น ก็คงไม่มีแรงไปสู้งานของตัวเอง
ถูกต้องครับ แล้วแบบนี้พอจะมีทางออกสวยๆไหมสำหรับการปฏิเสธแบบรักษาน้ำใจ แน่นอนครับ พลังของวันวินัยยากัจจตุรถีในวันนี้คือตัวช่วยชั้นดีเลย
อืม
มันคือพลังที่ทำให้เรามีปัญญาในการสื่อสาร เราอาจจะปฏิเสธโดยให้เหตุผลว่าช่วงนี้เราเองก็กำลังมีโปรเจกต์ใหญ่ที่ต้องใช้เงินทุนสำรองทั้งหมด หรือแนะนำช่องทางอื่นให้เขาแทน
อ๋อ ค่ะ
มันคือการแสดงความห่วงใยแต่ไม่ใช่การเอาตัวเองเข้าไปเสี่ยง และที่น่าสนใจคือ ดวงความรักของคนโสดก็บอกว่ามีเกณฑ์เจอคู่จากการทำงาน ซึ่งถ้าเคลียร์ปัญหาเรื่องคนอื่นออกไปได้ ก็เท่ากับเปิดทางให้พลังงานดีๆ เข้ามาได้เต็มที่ครับ
ชัดเจนมากค่ะ หลังจากที่วันจันทร์ต้องระวังเรื่องการไว้ใจคนอื่นมากเกินไป พอมาถึงคนเกิดวันอังคาร กลายเป็นว่าเราต้องหันมาสู้ด้วยตัวเองแบบเต็มร้อยเลยธีมหลักของวันนี้คือการแข่งขัน ต้องสู้เพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการ แต่ก็ต้องยึดมั่นในความถูกต้อง ฟังดูเหมือนเป็นวันที่ต้องเหนื่อยน่าดูเลยนะคะ
ใช่ครับ วันนี้สำหรับคนวันอังคารเหมือนอยู่ในสมรภูมิเลย แต่เป็นสมรภูมิที่ถ้าสู้แล้วมีโอกาสชนะสูงมาก คำว่าแข่งขันในที่นี้ไม่ได้หมายถึงการทะเลาะเบาะแว้งนะครับ
ค่ะ
แต่มันคือการพิสูจน์ตัวเอง การยื่นข้อเสนอ การนำเสนองาน การเจรจาต่อรอง ซึ่งข้อมูลจากหมอแก้วนพเก้าก็บอกว่า การเจรจาจะสำเร็จได้รับการสนับสนุน
อืม ดีเลยค่ะ
แต่สิ่งที่น่าสนใจคือคำเตือนเรื่องอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ที่ค่อนข้างเฉพาะเจาะจงมาก เช่น หัวแตกหัวโน
โห ระบุขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับ ซึ่งในทางโหราศาสตร์บางครั้งมันตีความได้ว่า พลังงานที่พุ่งพล่านมากๆในตัวเรา ถ้าไม่ได้ถูกใช้ออกไปในทางที่สร้างสรรค์ เช่นการทำงาน การแข่งขัน มันอาจจะย้อนกลับมาทำร้ายตัวเอง ในรูปแบบของอุบัติเหตุเล็กๆ น้อยๆ ได้
โห เป็นการตีความที่ลึกซึ้งมากเลยค่ะ คือถ้าเราเอาพลังงานความมุ่งมั่นไปใช้กับการแข่งขันในเรื่องงานจนหมด ก็อาจจะไม่มีพลังงานเหลือมาทำให้เราซุ่มซ่ามจนเกิดอุบัติเหตุได้ แล้วในเรื่องความรักก็ดูจะมีการแข่งขันเหมือนกันนะคะ ที่ว่าคนโสดอาจจะเจอสถานการณ์รักเก่าที่ยังลืมไม่ลง แต่คนใหม่ก็เข้ามาทำให้ใจหวั่นไหว แบบนี้มันคือการแข่งขันภายในใจตัวเองใช่ไหมคะ
ถูกต้องเลยครับ นั่นคือการต่อสู้กับใจตัวเองว่าจะเลือกทางไหนระหว่างอดีตกับอนาคต ซึ่งเป็นโจทย์ที่ยากมาก และข้อมูลยังเตือนด้วยว่า ความรักต้องเป็นเรื่องส่วนตัว
อ๋อ อ
ถ้าเปิดเผยมากไปอาจมีปัญหา การเก็บเรื่องนี้ไว้ตัดสินใจเงียบๆคนเดียว อาจจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดในวันนี้ครับ และเนื่องจากมีคำเตือนเรื่องอุบัติเหตุที่ชัดเจน ข้อมูลจึงแนะนำให้ไปบริจาคเลือด
บริจาคเลือดเหรอคะ
ครับ ซึ่งเป็นการแก้เคล็ดที่น่าสนใจมาก เพราะมันคือการเจ็บตัวโดยสมัครใจเพื่อช่วยเหลือผู้อื่น เป็นการใช้พลังงานของดาวอังคาร ซึ่งเกี่ยวข้องกับเลือดลมและความกล้าหาญในทางที่เป็นกุศล เพื่อลดทอนพลังงานด้านลบที่จะทำให้เกิดอุบัติเหตุได้ครับ
พอผ่านเรื่องการรับมือกับคนอื่นและตัวเองไปแล้ว ทีนี้มาดูอีกกลุ่มที่น่าสนใจไม่แพ้กัน คือกลุ่มที่มีโอกาสและความเสี่ยงเดินเข้ามาคู่กัน เริ่มที่คนเกิดวันอาทิตย์ค่ะ ข้อมูลบอกตรงกันเลยว่า เป็นวันที่โดดเด่นมาก เรื่องการใช้ความรู้ความสามารถของตัวเองในการทำงานและหาเงิน แต่มีคำว่าแต่ตัวใหญ่ ๆ ว่าความสำเร็จอาจมาพร้อมกับตัวหาร
ใช่ครับ มีเกณฑ์ถูกคนอื่นมาขอแบ่งเครดิต หรือขโมยผลงานไปเลยก็มี
แบบนี้แย่เลยนะคะ
นี่คือบททดสอบสุดคลาสสิกเลยนะครับ เวลาที่เราเก่งขึ้น โดดเด่นขึ้น มันก็เหมือนการเปิดไฟสว่างจ้าในที่มืด มันย่อมดึงดูดทั้งผีเสื้อที่สวยงาม และแมลงที่น่ารำคาญเข้ามาหา
อืม จริงด้วยค่ะ
คนที่จะเข้ามาขอแบ่งผลประโยชน์ก็เช่นกันครับ ดังนั้นพลังของวันวินายกะจตุรุธีสำหรับคนวันอาทิตย์ในวันนี้ ไม่ใช่แค่การช่วยให้ทำงานสำเร็จ แต่เป็นการมอบสติและปัญญาในการมองคนให้ออก
ค่ะ
ให้เราสามารถเลือกได้ว่าใครคือมิตรแท้ที่ควรแบ่งปันความสำเร็จด้วย และใครที่เข้ามาเพื่อหวังผลประโยชน์เท่านั้น
เหมือนเป็นบทเรียนให้เราปกป้องผลงานของตัวเองให้ดีขึ้นด้วยนะคะ แล้วในแง่ความรักของคนโสดก็ดูจะเจอสถานการณ์คล้ายๆกันที่ว่าต้องระวังคนที่ดูดีเกินจริง แต่กลับหวังผลประโยชน์แอบแฝง แสดงว่าวันนี้คนวันอาทิตย์ต้องเปิดโหมดสแกนคนรอบตัวแบบเต็มที่เลยสิคะ
ใช่เลยครับ วันนี้ทักษะการมองคนสำคัญที่สุด แต่ก็ยังมีข่าวดีนะครับ เพราะข้อมูลบอกว่าสำหรับคนมีคู่ คนรักจะคอยเป็นกำลังใจและสนับสนุนอยู่เสมอ เหมือนเป็น safe zone ให้พักใจได้
อ๋อ ยังดีหน่อยค่ะ
ครับ และถ้าเรามองภาพรวมทั้งสัปดาห์จากข้อมูลของหมอแก้วนพเก้า จะเห็นเลยว่าอุปสรรคเหล่านี้เข้ามาเพื่อทดสอบเราจริง ๆ แต่ถ้าอดทนสู้และผ่านไปได้ จะมีโอกาสที่ดีมากๆรออยู่
ค่ะ
นอกจากนี้ยังมีคำเตือนเล็กน้อยเรื่องสุขภาพ ที่อาจป่วยจากโรคตามฤดูกาลคำแนะนำให้ไปทำบุญเกี่ยวกับยารักษาโรค ก็เป็นการแก้เคล็ดที่สอดคล้องกันไปครับ
น่าสนใจค่ะ มาต่อกันที่คนเกิดวันพุธ ซึ่งก็มีโอกาสและความเสี่ยงมาคู่กันเหมือนกัน มีเกณฑ์ได้ลงทุน แต่ต้องตัดสินใจให้รอบคอบ อย่าให้ความโลภนำทาง แต่ที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกคือ ดวงของพุธกลางวันกับพุธกลางคืนแหละแตกต่างกันพอสมควรเลย
ใช่ครับ นี่คือความละเอียดของโหราศาสตร์ไทยสำหรับพุธกลางวัน วันนี้เหมือนรถไฟเหาะทางการเงินเลยครับ
รถไฟเหาะเลยเหรอคะ
คือมีโชคลาภเข้ามา แต่ในขณะเดียวกันก็มีรายจ่ายที่ไม่คาดฝันรออยู่ เหมือนเงินวิ่งผ่านกระเป๋าไปอย่างรวดเร็ว ส่วนพุธกลางคืนจะตรงกันข้าม
อืม
คือการเงินต้องเน้นประหยัดเป็นหลัก เพราะรายจ่ายเยอะกว่าที่คิด แต่จะโชคดีที่มีเพื่อนฝูงคอยช่วยเหลือเรื่องงานเป็นอย่างดี
แสดงว่าคนเกิดวันพุธวันนี้ต้องมีสติเรื่องการเงินเป็นพิเศษเลยนะคะ โดยเฉพาะพุธกลางวันที่อาจจะดีใจกับโชคที่ได้มาจนลืมระวังรายจ่ายที่ซ่อนอยู่ แล้วมีจุดไหนที่ทั้งสองพุธเหมือนกันบ้างไหมคะ
มีครับ และเป็นจุดที่น่าสนใจมาก คือทางพุธกลางวันและกลางคืน คนรักมีบทบาทสำคัญในการเป็นที่ปรึกษาที่ดีมาก
อ๋อ ดีจังเลยค่ะ
โดยเฉพาะในเรื่องงานและการลงทุน ไม่ว่าสถานการณ์การเงินภายนอกจะเป็นอย่างไร การมีคู่คิดที่ดีอยู่ข้างๆ ถือเป็นโชคลาภที่สำคัญที่สุดในวันนี้เลยครับ
ค่ะ
ดังนั้นคำแนะนำสำหรับคนวันพุธคือ ก่อนจะตัดสินใจลงทุนหรือใช้เงินก้อนใหญ่ใด ๆ ลองปรึกษาคนรักหรือคนที่ไว้ใจดูก่อน อาจจะได้มุมมองดีๆ ที่ช่วยให้รอดพ้นจากความเสี่ยงได้ครับ
เอาละค่ะ ทีนี้มาถึงกลุ่มที่ดิฉันว่าน่าจะซับซ้อนที่สุดในวันนี้ คือกลุ่มที่เจอกับความขัดแย้งในตัวเอง หรือดวงที่สวนทางกันอย่างสุดขั้ว เริ่มจากคนเกิดวันพฤหัส ที่ข้อมูลจากออดีนุ้ยบอกว่าการเงินดีมากแบบสุดๆ เงินไหลเข้าไม่ขาดสาย มีโชคลาภผู้ใหญ่อุปถัมภ์ แต่พอตัดภาพมาที่เรื่องความรัก ข้อมูลจากหมอแก้วกลับใช้คำว่า เหี่ยวเฉาหัวใจ เพราะคนรักไม่ค่อยเข้าใจอะไรเลย มันเกิดอะไรขึ้นคะทำไมสองเรื่องนี้ถึงได้สวนทางกันขนาดนี้
นี่คือภาพสะท้อนของสมดุลชีวิตที่น่าขบคิดมากครับ บางครั้งเมื่อพลังงานของเราถูกทุ่มไปที่ด้านใดด้านหนึ่งอย่างเต็มที่ อีกด้านหนึ่งก็อาจจะถูกละเลยไปโดยไม่รู้ตัว
อืม
สำหรับคนวันพฤหัสบดีในวันนี้ พลังทั้งหมดอาจจะพุ่งไปที่การทำงาน การหาเงิน จนไม่มีพลังงานเหลือพอที่จะมาใส่ใจดูแลความสำคัญ หรืออาจจะเป็นไปได้ว่าความสำเร็จทางการเงินที่เพิ่มขึ้นทำให้มุมมองหรือความคาดหวังต่อคนรักเปลี่ยนไป
ฟังแล้วรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้จริงในชีวิตคู่เลยนะคะ พอเราโฟกัสกับงานมากไป กลับบ้านมาก็เหนื่อยอยากพักผ่อน จนอาจจะลืมไปว่ามีอีกคนที่รอเราอยู่ ข้อมูลรายสัปดาห์ก็ยังเตือนด้วยว่า ถึงเงินจะเข้าเยอะ แต่รายจ่ายก็มารอบตัวเหมือนกัน แบบนี้แปลว่าถึงจะหาเงินเก่งแค่ไหน แต่ถ้าใจไม่มีความสุข มันก็อาจจะทำให้เราใช้เงินเพื่อบำบัดความเหงา จนหมดไปได้ง่าย ๆ หรือเปล่าคะ
เป็นไปได้สูงมากครับ และมันยังส่งผลต่อสุขภาพด้วย มีคำเตือนเรื่องความอ่อนเพลียอ่อนล้า ซึ่งอาจจะไม่ได้มาจากแค่งานหนัก แต่มาจากความเครียดทางอารมณ์นี่แหละครับ
อ๋อ ค่ะ
คำแนะนำให้ไปไหว้ขอพรพระสุนทรีวานี ซึ่งเป็นเทพีแห่งสติปัญญาและวาจา จึงไม่ใช่แค่การขอปัญญาในการทำงาน แต่คือการขอปัญญาในการสื่อสารกับคนรัก เพื่อดึงดวงความรักที่ดิ่งลง ให้กลับขึ้นมาสมดุลกับดวงการเงินที่กำลังพุ่งทะยานอยู่ครับ
ที่มีความขัดแย้งในตัวเองไม่แพ้กันก็คือ คนเกิดวันเสาร์ข้อมูลจากออดินุยเตือนให้ระวังความเครียดและความวิตกกังวลเป็นพิเศษ แนะนำให้ปล่อยวาง แต่ในขณะเดียวกันข้อมูลจากหมอแก้วกลับบอกว่า เรื่องงานต้องสู้ต้องบุกเบิกแล้วจะสำเร็จ การเงินก็เหมือนกันสู้แล้วรวย เอ้า แล้วแบบนี้จะให้ปล่อยวางหรือจะให้สู้กันแน่คะเนี่ย
นี่คือศิลปะแห่งการใช้ชีวิตเลยครับ ความท้าทายของคนวันเสาร์ในวันนี้ คือการสร้างสมดุลระหว่างใจที่ต้องปล่อยวาง กับการกระทำที่ต้องลุยสู้
อืม
มันหมายความว่าเราต้องแยกแยะให้ได้ว่า เรื่องไหนคือเสียงรบกวนที่เราควรปล่อยผ่าน เพื่อรักษาสุขภาพจิต เช่นคำนินทา หรือความกังวลในเรื่องที่ยังไม่เกิดขึ้น กับเรื่องไหนคือเป้าหมายที่เราต้องทุ่มเทพลังทั้งหมด เพื่อต่อสู้ให้ได้มา
ฟังแล้วนึกภาพออกเลยค่ะ เหมือนเวลาเราเจอคอมเมนต์แย่ๆในโซเชียลมีเดีย บางเรื่องเราก็ต้องสู้เพื่อปกป้องความจริง แต่บางเรื่องก็ต้องปล่อยผ่านไปเพื่อสุขภาพจิตของเราเอง การแยกแยะสองอย่างนี้มันยากจริงๆนะคะ
ยากมากครับ แต่นั่นคือภารกิจของคนวันเสาร์ในวันนี้ และถ้าทำได้สำเร็จ ผลลัพธ์จะคุ้มค่ามาก เพราะดวงบอกชัดเจนว่า สู้แล้วรวย
ค่ะ
ที่น่าสนใจไปกว่านั้นคือดวงความรักครับ ถ้ามีคนรักเป็นคู่แท้ การทำธุรกิจร่วมกันจะยิ่งส่งเสริมให้การเงินดีขึ้นไปอีก เหมือนมีคนช่วยสกรีนว่าเรื่องไหนควรสู้ เรื่องไหนควรปล่อย
อ๋อ
คำแนะนำที่สำคัญที่สุดจึงเป็นการตั้งเป้าหมายให้ชัดเจน เมื่อเป้าหมายชัด พลังในการต่อสู้ของเราจะพุ่งไปถูกทิศทาง และเราจะรู้เองโดยอัตโนมัติว่าเสียงรบกวนรอบข้างเรื่องไหนที่ไม่เกี่ยวกับเป้าหมาย และควรปล่อยวางมันไป
สุดยอดเลยค่ะ พอฟังแบบนี้แล้วเห็นภาพชัดเจนเลย และสุดท้ายมาถึงวันเกิดที่เหมือนจะเป็นบทสรุปของทั้งหมดในวันนี้ นั่นก็คือคนเกิดวันศุกร์ที่ได้รับคำแนะนำว่าการงานต้องวางแผนอย่างรัดกุมและรอบคอบ เหมือนคติที่ว่า รู้เขารู้เรา รบร้อยครั้ง ชนะร้อยครั้งทำไมวันนี้การวางแผนถึงสำคัญกับคนวันศุกร์เป็นพิเศษคะ
เพราะว่ามันสอดคล้องกับพลังงานของวันวินายกะจตุโรธีได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดครับ
อ๋อ
อย่างที่บอกไปตอนต้นว่าวันนี้เรามีพลังในการขจัดอุปสรรคติดตัวมา การวางแผนที่ดีก็เหมือนกับการใช้เรดาร์สแกนหาอุปสรรคล่วงหน้า พอเรามองเห็นมันก่อน เราก็สามารถใช้พลังของวันวินายกะจตุรุธีในการจัดการมันได้อย่างง่ายดาย
ค่ะ
คนวันศุกร์ในวันนี้จึงเหมือนมีแต้มต่ออยู่ในมือ ข้อมูลจากหมอแก้วก็ยืนยันว่านี่เป็นช่วงที่สามารถขยับขยายงานให้เติบโตได้ และการเงินจะมาจากความขยันของตัวเองล้วนๆ ซึ่งการวางแผนที่ดีนี่แหละครับ คือพิมพ์เขียวของความขยันที่จะไม่สูญเปล่า
และทั้งหมดนี้ก็คือภาพรวมที่เจาะลึกของวันที่ 24 พฤศจิกายน 2568 นะคะ จะเห็นว่าไม่ใช่แค่การทำนายว่าวันไหนดีหรือไม่ดี แต่เป็นการให้เราเห็นถึงโจทย์ หรือความท้าทายในแต่ละรูปแบบ และที่สำคัญคือ มีพลังงานดีๆ ของวันวินายักษ์จตุรถี เป็นเครื่องมือสนับสนุนให้กับทุกคน
ใช่ครับ และเรื่องนี้ก็ทำให้เกิดคำถามที่น่าขบคิดปิดท้าย นอกจากเรื่องวันมงคลแล้ว ในศาสตร์แห่งตัวเลขยังบอกอีกว่าเลข 24 คือพลังแห่งมหามงคลความสำเร็จ
อืม
เป็นเลขคู่มิตรที่ส่งเสริมเรื่องการเงิน ความช่วยเหลือและความสำเร็จอย่างราบรื่น ซึ่งหมายความว่า ตัวเลขของวันนั้นเองก็มีพลังงานดีๆ อยู่ในตัวเองด้วย
ค่ะ
คำถามชวนคิดก็คือ ถ้าเรารู้ว่าวันนี้มีพลังสนับสนุนถึง 2 ชั้น คือพลังในการขจัดอุปสรรคจากวันวินายกะจตุรถี และพลังมหามงคลแห่งความสำเร็จจากเลข 24 เราจะนำคำแนะนำและคำเตือนเฉพาะตัวของวันเกิดเรา มาปรับใช้กับการกระทำในวันนี้อย่างไร เพื่อให้สามารถกางใบเรือรับลมแห่งโอกาสนี้ได้อย่างเต็มที่และทรงพลังที่สุดครับ